สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรลูกโอ้ยวันนี้หนูได้มาเที่ยวข้างนอก เย้ วันนี้เด็กน้อยมาเที่ยวนอกบ้านค่ะ <laughs> มาเที่ยวทุ่งหญ้า วันนี้มาเที่ยวไม่ไกลบ้านนะคะนี่พาออกกำลังกายนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ให้แม่เขากินหญ้าตามธรรมชาตินะคะ ส่วนเด็กน้อยก็เอา <laughs> อย่าบอกนะว่าสินอน ไปละ
เก่งไหมคะ
หนูเก่งไหมคะ เดี๋ยวไปไหนลูกไปไหน ไปใส่ <laughs> จะไปไหน หนูจะไปไหนคะเนี่ยเห็นบ่แม่กวักเอิ้นแล้วนะ แม่บอกอย่าไปไกลนะ ก่อนนะ ง่วงน้อยๆเฮ็ดคือจังเพิ่นกินเป็นได้เบิ่ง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 เพิ่นเฮ็ด เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเยอะเยอะ <laughs> เฮ็ดคือเนาะเบิ่งเพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ด โอ้ย อีหยังอีหลาสิเฮ็ดหยังนี่ ฮะสิขุดฮากไม้กินนะ ฮะ กินเป็นละบ่ ฮะ ตัวกระจิตเดียวนี่กินเป็นละบ่ เดี๋ยว <laughs> มึงเขาเฮ็ดกระเสียวใส่ปากเขาละ มีเสียง เพิ่งเติมพลังเสร็จเมื่อกี้นะคะแม่ๆนี่ ดื่มนม เอาอย่าบอกนะสิมานอนอยู่นี่ เอาอะไร หนูจะมานอนตรงนี้ไม่ได้นะ วันนี้สนุกไหมคะ ออกมาเที่ยวนอกบ้านนี่ มารับวิตามินจากแสงแดดอุ่นๆ เดินออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย ให้แม่เขาได้ผ่อนคลายด้วยนะคะนี่ นะคะ แม่เขาก็หากินหญ้าตามธรรมชาตินะคะ ส่วนเด็กน้อยก็ปล่อยให้เล่นตามธรรมชาติของเขา ซุกซนตามวัย <laughs> นั่นน่ะพ่อเรียกแล้ว โอ้ไปเรียกไปเรียกไปเรียกไปแล้ว <laughs> นี่วันนี้หนูออกมาเที่ยวนอกบ้าน นะไหนหนูถือให้หนูช่วยถือบ่ ฮะหนูจะช่วยถือนะเย้ เย้อีหลาสิซอยถือโอ้ถือเลยบ่ลูกโอ้
ใกล้แล้ว
จะคาบได้น่ะหนูมัน เย้เย้เย้เฮ็ดหยังจังสันเฮ็ดหยังจังสัน หนูเก่งไหม <laughs> เหยียบเท้าพ่อ
ไปไหนไม่พ้นหรอกเนาะ
พุ่นนะพุ่นนะมาหยอกพ่ออีกหยอกพ่ออีก เอาละ ฮะอะไรอะไรหนูจะไปไหนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเมื่อ <laughs> สิไปใส่เจ้าเจ้า
ฮะ
สิไปใส่ อย่าเฝ้าเมื่อ
เจ้า
โบบ่ได้ไปน้ำพ่อดอกเฮายังมาด้วย จำทางเมื่อบ้านได้อยู่เด้นี่
ไปไกลหรอก ไป อ้าว ขึ้น
อะไรนี่อะไรผิดเต้าค่ะผิดเต้า
เห็นไหม
แม่ถือกล่องอยู่เป็นบ่ได้
นั่งนั่งบัว บัวลูกบัว บัว บัว ไปอย่าไป ไปไปเพื่อ
อ่ะหนูจะนอนเหรอ
นอนอยู่นี่แหละแม่กินหญ้ารอ
อ่ะหนูจะนอนก็นอนให้แม่เขากินหญ้ารอ หลังนี้มีแต่ดอกหญ้าติดเต็มหมดแล้วนี่
นั่ง
เอาไปใส่นั่นไปใส่นั่นแม่บ่ได้ไปนำเด้อนั่น แม่บ่ได้ไปนำเด้อนั่น มาเด้อมาเด้อ พบช้างน้อยอยู่กลางป่าหญ้าหนึ่งเชือกจ้า มามาเด้อมาเด้อ
นั่นเยอะบัวเยอะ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 
ไปกันเด้อไปกันเด้อมาเด้อมาเด้อ
เยอะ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 
มาลูกลามา
บัวลูก
แม่ก็กินอย่างเดียวเลยบ่ห่วงเอาลูกเลย
ฮะ
ปล่อยให้ลูกเล่นอิสระเลยฉันขอกินก่อน แล้วเขาก็จะวิ่งไปหาแม่เขานะคะ เอาละเอาละเอาละ